เอศักดาคม ไทยประกันชีวิต มังกี้ไดเรก ขอขอบคุณเอศักดาคม เอศักดาคมนะฮะเป็นศูนย์รวมพระเครื่องยุค สี่จุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ แล้วที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนพระเครื่องเข้าสู่ตลาดออนไลน์แบบเต็มรูปแบบนะฮะ เอศักดาคมมีพระเครื่องพระเกจิชื่อดังและเครื่องรางราคาเบาๆนะฮะให้คุณได้บูชากันซึ่งเกือบทุกวันนะฮะเขาจะมีการไลฟ์สดและประมูลกันด้วยหรือแม้แต่เป็นพระปิดตาแม่สีดาจันก็สามารถหามาบูชากันได้เลยนะครับผมและยังมี YouTube ชื่อส่องอย่างเซียนนะฮะเข้าไปติดตามได้เลยช่องเอศักดาคมไม่แท้ยินดีคืนเงินขอขอบคุณไทยประกันชีวิตมะเร็งมีโอกาสเกิดได้กับทุกเพศทุกวัยครับถึงแม้จะรักษาหายแต่ก็กลับมาป่วยได้ซ้ำอีกและมีค่ารักษาที่สูงมากเพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับตัวคุณเองและครอบครัวการมีประกันที่ตอบโจทย์ครอบคลุมรวมถึงโรคมะเร็งสามารถช่วยแบ่งเบาภาระได้ด้วยหลักประกันสุขภาพดีๆไทยประกันชีวิต Health Fit Multipay Cancer คุ้มครองมะเร็งทุกระยะจ่ายผลประโยชน์สูงสุดถึงห้าครั้งรับค่าชดเชยเมื่อต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลสามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ด้วยสนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิตหรือโทรหนึ่งหนึ่งสองสี่ได้เลยครับเบาใจทุกระยะมะเร็งร้ายผู้ซื้อควรทำความเข้าใจรายละเอียดของกรมธรรม์ประกันภัยก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้งขอขอบคุณ Monkey Direct สินค้าเครื่องใช้ภายในบ้านมหัศจรรย์เขามีไม้ม็อบราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ดูเหมือนจะแพงใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันคุ้มค่ามาก ปีหนึ่งมันยังไม่พังเลยครับ สองปีมันก็ยังไม่พัง สามปีก็ยังไม่พังครับ นอกจากนี้ยังมีฟองน้ำมหัศจรรย์ที่ขัดคราบฝังแน่นต่างๆ เช่น คราบชากาแฟ คราบน้ำที่เกาะตามก๊อกน้ำ ใครอยากได้ของดีของอึดถึกทนแบบนี้ไปติดตามได้เลยที่ Monkey Direct และขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอนะฮะ ใครอยากจะทำวิดีโอ presentation โฆษณาสินค้าทั้งเล็กและใหญ่ งานถ่ายทอดสดทั้งในและนอกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว production ทุกชนิดนะฮะ เรารับทำในทุกราคาที่คุณต้องการ มีงบเท่าไหร่ลองโทรเข้ามาคุยกับเราได้ที่อ้าปากค้างสตูดิโอครับผม
สิ่งที่เป็นเบาะแสของเรื่องเรื่องนี้ค่ะ
อ่า
คือหนูโฟกัสไปที่เจ้าของมือแรก
เจ้าของมือแรก
อืม
เจ้าของมือแรกยังยังคุยกันอยู่ไหมครับ ไม่
เขาหายไปเลยตั้งแต่ขายบ้าน
อุ้ยเดี๋ยวนะ แล้วแปลว่ารู้เรื่อง
เอกเอกสารเขาก็ยังส่งมาที่บ้านอยู่เลย
เราแปลว่ารู้เรื่องราวของเขาเหรอ
รู้แค่แค่นั้นค่ะรู้แค่นั้น
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วคราวนี้ที่คุณบอกว่าคุณบอกว่าพ่อ คุณตอนนี้คุณสื่อสารกับคุณพ่อได้ คุณพ่อว่าไงบ้าง
หนูไม่สื่อสารคุณพ่อคือรู้ว่าคุณพ่ออยู่
อ่ารู้ว่าคุณพ่ออยู่
อืม
อยู่ตรงไหน
แต่ไม่ได้ยินเสียงคนเดินว่ะ
จะจิกหัวผมไหมเนี่ย
ทำไมได้ยินเสียงคนเดิน
นี่เสียงคนเดิน
อุ้ยตกใจ พี่เจไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์ จิก <laughs> อ๋ออย่างนี้ก็ได้
คราวนี้ผมถามพี่เพลิน มีคนเคยได้ยินเสียงคนเดินอยู่ด้านบน
ทุกคนในบ้านค่ะ
ทุกคนในบ้าน ซึ่งก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าคืออะไร
ใช่ค่ะ
อันนี้เข้าไปนี่คือห้องครัวแล้วใช่ไหมครับ
ห้องครัวทางซ้ายค่ะ
อันนี้ห้องครัว
เห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาปรุงอาหาร แล้วก็ เนี่ยวนเวียนอยู่ทำแต่อยู่แต่ในครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปป้อนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันของใครสักคนอะไรสักอย่างอ่ะ ส่งมาทำไมไม่รู้อ่ะ
คุณเห็นอะไร
ทำไมทำไมมันถึงเป็นภาพแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นภาพที่เขาจะแสดงเห็น ผู้หญิงคนนั้นลักษณะเป็นไง
มีอายุแล้วค่ะไม่ไม่ไม่ใช่สาวอ่ะ
อ่า
ก็น่าจะสี่สิบ ประมาณหรือไม่ก็สามสิบปลายๆประมาณนั้นค่ะ
อ่าฮะ มีอะไรไหมพี่เบิร์ด
ก็มีเรากับแม่บ้านเท่านี้ค่ะที่ทำทำกับข้าวอยู่ตรง
ที่จะ ทำไมเขาส่งภาพอย่างนี้มา
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
คือมันก็ไม่น่านะ
ส่วนหนึ่งก็ยังสงสัยว่า ผมไม่รู้ว่าบ้านเหมือน memory อ่ะพี่เจ
อืม
เราไม่รู้ว่า เบอร์แรกที่มาอยู่อ่ะเขาใส่
อืม
memory อะไรไว้ในนี้
เบอร์แรกกำลังพูดถึงเจ้าของบ้านแรก
ใช่
ลงบางสิ่งจะบอกว่าลงไม่ได้เจ้าของบ้านแรกอาจจะทำอะไรบางอย่างกับบ้านหลังนี้ไว้
หรือหรือมีมีจิตแบบนั้นเช่นเหมือนประมาณว่า
แค้น
ไม่
อาฆาตเนี่ยเหรอเกลียดผู้ชายอะไรเงี้ย
เออหรือแบบเออมันก็กูอยู่กันผู้หญิงอย่างเงี้ยก็ดีแล้วไม่ต้องให้มันมีใครมาอยู่กับกูหรอก
อ่าก็
อันนี้คือบ้านอาถรรพ์เลยนะห้ามมีผู้ชายอยู่เนี่ย
ก็ก็มันอย่างอย่างที่บอกอะบ้านมันมี memory แต่ผมก็ไม่รู้ว่าตอนมาอยู่ที่พี่สาวคุณเพร์ลมาอยู่ล้างบ้านไปหรือยังคำว่าล้างบ้านอย่างที่เรารู้กัน
อ่า อืม อืม
มีการทำบ้านถ้าภาษาโบราณเรียกเสนบ้านหรือยัง
อืม
หรือมีการเคลียร์เหมือนอ่า reset ฮาร์ดดิสก์ใหม่
อืมอืม format ใหม่บ้านหรือยัง
ใหม่หมดเลยใช่
มีไหม
ไม่ถึงยังไงอะ
หมายถึงทำบุญบ้าน
มีทำบุญบ้านล้อมสายสิญจน์
อ่าตอนรุ่นพี่สาวนะ
ตอนเรา
ตอนเรา
มาอยู่
แล้วผมถามกลับไปย้อน เจ้าของบ้านคนที่สองคือพี่สาว
ค่ะ
ตอนพี่สาวอยู่เนี่ยมีผู้ชายไหม
มีหลานชายสองคน
แฟนพี่สาว
แต่คุณพ่อเขาจะไม่ค่อยได้เข้ามา
ขนาดบ้านเขา
จะมานอนเราก็ไป
มานอนแล้วก็ไป
ใช่ค่ะ
มานอนแล้วก็ไป
ก็ไปโรงงานเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านเป็นหลัก
อ่าฮะ แล้วอยู่ประประมาณสี่ปีได้
มาใช่ค่ะ
พี่เพลิร์นก็มาซื้อบ้านต่อ
ใช่ค่ะ
หรือมาเทคโอเวอร์ยังไงเราก็ไม่รู้
ค่ะ
อ่าฮะพี่สาวก็ย้ายบ้านออกไป
ใช่ค่ะ
ใกล้ๆกันตรงนี้
คือหนูก็ยังเห็น ผู้หญิงคนนั้นน่ะคนเดิมอ่ะ พยายามแบบ
ผู้หญิงคนที่
ที่แม่บ้านอ่ะแม่บ้านอ่ะ
ฮะ
ที่เป็นที่เหมือนแม่บ้านอ่ะที่ไม่อ่าอ่าอ่าที่ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ที่คอยดูแล อ่าฮะอ่าฮะ
เออก็ยังเห็นเขาก็แสดงกิจวัตรประจำวันเขาอยู่ หนูก็เลยพยายามอ่ะได้แสดงนักใช่ไหมอ่ะลองจ้องตามดูว่าสักทีหนึ่งว่าไปไหนเลย
อืม
เขาถือถาดอาหารอีกถาดหนึ่งอ่ะขึ้นไปข้างบนว่ะ
คุณเล่าเรื่องเรื่อยๆเลยผมให้คุณเกาะเรื่องนี้เลย
คือเหมือนกับเขาอะ ทำอาหารอะหนูก็เข้าใจว่าทำอาหารให้กับคุณป้าที่อยู่ข้างล่างทานคุณยายที่นั่งอยู่บนวิวแชร์เบาะโซฟาเลยนั่นแหละทานคนหนึ่งค่ะ
อืม
พอเขาป้อนเสร็จเขาถืออาหารอีกถาดนึงอะขึ้นไปข้างบน
อืม
แล้วก็หาย
ถ้าเราย้อนกลับไปเจ้าของบ้านแรก เคยเจอเคยเห็นเคยคุย บ้างไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลยแต่รู้ว่ามีแต่ผู้หญิงอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยๆมูฟไปด้านหลังด้านหลังคุณจะต้องดูด้านหลังหน่อยไหม ว่ามีอะไรไหมโผล่เข้าไป
คือหนูไม่เห็นด้านหลังนะ
อ่า กล้องตามไปเลยครับ คุณอ๊อฟมองซ้ายขวาก่อนนะ
บ้านเราถึงตรงไหนอะคะฝั่งเนี้ย
นี่ถึงแค่นี้เลยกำแพงนี้เลย เอ้ยอ๋อทะลุออกไปอีกปะ
ไปไปสุดตรงโน้นบ้านนี้ด้วยค่ะนี่คือบ้านเตี่ย
บ้านบ้านนี้ด้วย
ที่ทำ
อ้าว ยังไงงงทะลุยังไง
บ้านเชื่อมกัน
จริงๆแล้วมันเป็นสองหลังเราก็ทำตรงกลางปิดเพื่อเชื่อมกัน
<laughs> เนี่ยคือสิ่งที่พยายามบอกเสมอว่าอย่าเชื่อมบ้าน
อ่านี่คือการเชื่อมบ้าน
เชื่อมบ้านพอเชื่อมปุ๊บพลังงานคือถ้าไม่เชื่อมเนี่ยพลังงานดี
อ่า อ่า
มันก็ยังเล็ก
ครับ
พลังงานเสียมันก็เล็กมันก็จัดสรรง่าย
อือฮึ อือฮึ
แต่พอเราเชื่อมปุ๊บพลังงานเสียมันก็ใหญ่ขึ้นพลังงานดีก็ใหญ่ขึ้น
อืม ครับ
แต่คราวนี้พลังงานดีถ้ามันยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็แล้วไป
อืม
แต่พลังงานเสียมันใหญ่แล้วเราไปอยู่ในตำแหน่งเสียจบ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือมันเหมือนเริ่มจากการ มีบ้านสมมุติผมมองมองมองตามแบบฉบับผมนะมีบ้านที่ต้องอาถรรพ์ก่อน แล้วมันคำสาปอ่าแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มลงตัว หลอกให้ชีวิตดีก่อนเอ้ยมันจะมีเหรอหลอกให้ชีวิตดี
มีเพราะว่าบ้านเนี่ยอย่างที่บอก มันเหมือนคนกินข้าวพี่เรากินคำแรกยังไม่อิ่ม
อืม อืม
พอกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มกินจุก
จุกว่ะอ่า
เพราะฉะนั้นพลังงานเหมือนกันแรกๆเนี่ย มันดีแต่ผมเชื่อว่าดวงลูกอะช่วย
อืม อืม
ช่วยพ่อแม่
อืม
ส่งเพราะ
อืม
เด็กเนี่ยที่ดวงเด็กมันดีเนี่ยผมเชื่อว่าและอนาคตเด็กดวงคนเนี้ยมันก็จะน่าจะมีชื่อเสียงโด่งดังเพราะดวงมันมาดีแล้ว
อืมอืม
มันมาช่วยพ่อแม่มันแล้ว
อืม
คราวนี้พอเด็กมันจะมีโอกาสโด่งดังมีชื่อเสียงมันก็จะช่วยพ่อแม่มันอีกเหมือนกัน
อืม
แต่คราวนี้อย่างที่บอกว่า แรกๆบ้านมันเพิ่งถูกสร้างพลังงานมนุษย์ชีวิต
อืม
มันยังไม่ถูกเข้าไปใช้ยังไม่ได้นอนยังไม่ได้กินยังไม่ได้ทำงาน
อืม อืม
พอเริ่มพลังงานมนุษย์เริ่มเต็ม
เริ่มใช้ชีวิตในบ้านหลังนั้นแล้ว
เริ่มใช้ อ่า
อ่า
คราวนี้ก็เริ่มส่งผลละ
อืมถ้าถ้าในมุมอาจารย์เต้บ้านหลังนี้มีผลกับคุณพ่อไหม
มี
เราเข้าด้านไหนเราเข้าตรงไหนบ้านหลังนี้
ตรงกลางค่ะ
ขอเข้าบ้านนี้ก่อนไหม จะได้ตัดสินใจได้ถูกว่าเกี่ยวหรือเปล่าไปครับ มีห้องเก็บของอยู่กลางบ้านนะฮะ ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อแบบแปลกๆผมใช้คำนี้แล้วกัน อันนี้คือที่อาจารย์เต้บอกว่าไม่ควรเชื่อม
มันเชื่อมบ้านมันไม่ควรเชื่อมคือพลังงานดีมันก็จะได้แยกคือ
อืม
คือผมพูดเหมือนทุกครั้งเลยว่าคือเหมือนเรือที่มันโยงกันอะ
อืม
พอเรือลำหนึ่งมันทรุดปุ๊บอะถ้าคุณไม่ตัดสายเชือกตัดสายโซ่อะมันก็ดึงลงไปทั้งทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้นทางเดียวคือพยายามตัดเชือกนี้ให้มันขาดจากกัน
อืม
อย่างน้อยถ้าบ้านนี้แย่บ้านนี้ประคองได้ทุกคนก็ย้ายไปอยู่บ้านที่ดี
มีใครเคยเห็นวิญญาณผู้หญิงที่ใส่มาชุดนอนสีขาวไหมคะ
ตอนนี้มีวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดนอนสีขาวอยู่ไหนเอ่ย
แต่หน้าแต่หน้าเหมือนคนที่ หน้าเหมือนคนนั้น
คนไหน
หน้าเหมือนคนที่ที่ทำกับข้าว เฮ้ยอะไรวะ
อันนี้คือเป็นคนไทยไหม
หนูว่าคนไทย
อืมผมผมยาว
หรือลาวอะ
ผมสั้นผมยาว
ผม ก็คือผมแบบ ยาวหน่อยค่ะประมาณอาหรับปาบา
อ่าฮะสวัสดีครับ
ที่บ้านมีใครสูบบุหรี่ไหม
ได้กินบุหรี่นะ สวัสดีครับ
อันนี้คือห้องห้องใครอะคะ
เมื่อก่อนเป็นห้องนอนเตี่ยค่ะ
ตอนนี้อาจารย์เต้ได้กลิ่นบุหรี่
อืม
ผมยังไม่ได้กินนะ
เออหนูไม่ได้กิน
แต่เตี่ยเตี่ยสูบ
สูบบุหรี่หนักค่ะ
โซฟานี้หรือเปล่า
ก็เห็นการใช้เคยมีคนเคยใช้ชีวิตอยู่น่าจะเป็นคุณพ่อนั่นแหละค่ะ
อือหือ
แต่คุณแม่ไปไปนานแล้วล่ะ
ไปนานมากแล้วค่ะ
อือหือ
มีคนดูแลคุณพ่อไหมคะ หรือว่าคุณพ่อก็อยู่ของคุณพ่อเอง
คือตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านเนี้ยคุณพ่อจะ มีเด็กลาวมาอยู่ด้วย ไม่แน่ใจเหมือนเป็นการทำสัญญาของเขาเขาจ่ายเงินให้ทางครอบครัวแล้วก็เด็กคนนี้ก็มาอยู่ดูแลใช่เขาก็จะมาอยู่อยู่ช่วงหนึ่ง ประมาณ สามสี่ ปีแล้วก็เปลี่ยน อีกคนหนึ่งมาอยู่ดูแล
และมีผู้หญิงลักษณะอย่างที่คุณออฟบอกไหมครับมีผมลักษณะแบบที่ออฟว่าไหม
ก็ดูสะสวย
สวยขาวผมอย่างนี้
อืม อ่ะแต่ตอนนี้คุณเจอคุณพ่อไหม
คือท่านก็มาแบบเป็นเป็นแบบ ถามก็ตอบอะค่ะ
อืมสวัสดีครับคุณพ่อ เกิดอะไรขึ้นครับ
มีอะไร
คุณพ่อบอกไม่มีอะไร บ้านฝั่งบ้านฝั่งนู้นล่ะพ่อ
ไม่อยู่
เขาไม่อยู่หรอครับเขาไม่
กูกูอยู่
อะไรนะ
กูไม่อยู่
ทำไมอะทำไมเขาถึงไม่อยู่อะ ทำไมเขาถึงไม่อยู่อะครับ
ไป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 จะนอนแล้ว
แกนอนเร็วเหรอ
ประโยคนี้พูดประจำอะ
จริงป่ะ
จริง
เหมือนแบบตัดตัดจบตัดจบ
ตัดรำคาญอะ
อืม
ไปไปกูจะนอนละ
อืมอ่ะเรา
พูดประจำ
ถ้างั้นเราจะได้ไม่ยุ่งกับคุณพ่อ <laughs> เดี๋ยวเราไปตามหาส่วนของเราดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมมูฟเข้าด้านนี้